สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผม จะพามาดูบ้านน็อคดาวน์ของเจ๊นะครับ ติดถนนเอเชียนะครับ ตรงนี้พิกัด
อำเภอมโนรมค่ะ
อำเภอมโนรม อันนี้เส้นนี้เส้นถนนเอเชียขึ้น
สายเอเชียขึ้นเหนือค่ะ
เหนือนะครับ พิกัดอยู่ตรงนี้นะครับผม
อยู่ตำบลอู่ตะเภาค่ะ
ตำบลอุตภเปานะครับข้างๆบ้านหนุ่มเกษตรนะครับผม แล้วก็ท่านไหนผ่านไปผ่านมาขานี่แหละขาเข้านครสวรรค์นี่แหละครับจะเห็นบ้านของ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อร้านวราพรค้าไม้ค่ะ
ร้านวราพรค้าไม้ มีทั้งไม้ ปีกส่งจำหน่ายหมดเลย
มีค่ะค้าไม้เก่าด้วยแล้วก็บ้านน็อคดาวน์ด้วยค่ะ
บ้านน็อคดาวน์แล้วก็ค้าไม้เก่าด้วย
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรตามนี้นะครับ
เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ
มาจะพาไปดู มาครับเจ๊พาผมไปดูว่า
ค่ะ
บ้านหลังนี้พร้อมขายไหมสภาพเป็นยังไงหน้า กว้างประมาณเท่าไหร่ความยาวประมาณเท่าไหร่ครับเจ๊ครับ
ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านยกสูงนะคะเรียกว่าทรงโสนน้อยเรือนงามค่ะ
ครับ
เสาเป็นไม้แดงค่ะ
ครับ ไปดูกัน
คือหลังยก
ไม้นี้มันเป็นไม้อะไรครับเนี่ย
ฝาเป็นไม้สักค่ะ
ฝาเป็นไม้สัก
ฝาฝ้าเป็นไม้สักเลยค่ะฝากุสองชั้นสามารถติดแอร์ได้เลย
โอ้โหหลังใหญ่นะครับผม
เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหลังค่ะ
ไม้เนื้อแข็งข้างหลัง ให้ดู ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูบนบ้านนะครับผม เดี๋ยวลุงเกษตรขอดู ไปเพื่อนๆนะครับดูด้านข้างก่อนว่ามันเป็นยังไง นี่สวยงามครับผม ช่างฝีมือดี ประมาณนี้ นะครับอันนี้ด้านหลังเนาะ
ค่ะด้านหลังค่ะ
ด้านหลัง ส่วนห้องน้ำก็เราจะไปทีนึงใช่ไหมครับห้องน้ำ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ไปดูด้านบนครับ
ค่ะขึ้นไปชมว่าด้านบนค่ะ
แล้วก็ ส่วนนี้
อันนี้สูงอยู่ที่ประมาณ1.90 เมตรค่ะทั้งหมด ทั้งหลังใหญ่เลยค่ะหลังใหญ่
อันนี้เม็ ด อันนี้หลังใหญ่เสากี่ต้นครับ
เนี่ ยหลังใหญ่นะคะ
อันนี้ บ้านหลังนี้
12 ต้นค่ะ
บ้านหลังนี้นะครับเสา12ต้น
ค่ะ
ความสูงนะครับเขาเรียกว่า
จากพื้น
จากพื้น เจ๊ยืนตรงนั้น
จากตัวบ้านมาทางนี้ดีกว่าจากตัวบ้านอ่ะ
ครับผม
จากพื้นถึงตัวบ้านเนี่ยร่วม2 เมตรค่ะ เนี่ยถึงข้างบนเลย2 เมตรค่ะ
2 เมตรเนาะ
ค่ะ
ครับผม2 เมตร โอ้สวย
คือลูกค้าถ้าสนใจสามารถก่อทำห้องข้างล่างได้เลยค่ะ
เนาะผมว่าเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
พอดีเลย
ใช่ค่ะได้หลายต่อเลยค่ะ
ครับผม นอกจากบ้านแล้วนะครับ ทาง ร้านยังมีไม้มือสองไม้เก่าเนาะไม้
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับเผื่อท่านไหนสนใจนะครับเบอร์โทรก็จะประมาณนี้นะครับผม092นะครับ3468298นะครับเจ๊น้อย
เจ๊น้อย
แล้วก็0614601559นะครับเสียรัตนะครับผมอ่ะเจ๊พาไปดูขั้นด้านบนครับผม
ค่ะ ค่ะ ขึ้นไปชมข้างบนกันเลยค่ะ
ไปเนี่ยครับท่านไหนอยากได้มินิมินินะครับก็มี
ค่ะ
ไป ดูบันได ลักษณะนะครับผม
บันไดเป็นมีที่พักบันไดด้วยนะคะ เป็นที่พักแล้วก็มีเพิงบันไดค่ะ
ไป โอ้สวยครับ นี่ท่านไหนสนใจ
พื้น
อันนี้ทรงเขาเรียกว่าทรงอะไรครับเนี่ยไม้ทรงนี้
ไม้ ทรงสโนน้อยเรือนงามค่ะ
สโนน้อยเรือนงาม
สโนน้อยเรือนงาม แล้วก็อย่างพื้นกระดานนี้เป็นพื้นไม้แดงนะคะ
อ๋อ พื้นไม้แดง
พื้นกระดานเราแผ่นใหญ่นะคะ
ครับผม
พื้นกระดานแผ่นใหญ่ มีที่นั่งเป็นรูปตัว L
โอ้เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้ครับล
ใช่ค่ะ
องนั่งดูครับผม
เนี่ยค่ะที่นั่งเป็นรูปตัว L ค่ะ
เป็นรูปตัว L นะครับผม
ข้างหน้านี้กว้างอยู่ที่2.50 เมตร ฝ้าข้างบนก็เป็นไม้สักนะคะฝ้าเป็นไม้จริงเป็นไม้จริงทั้งหลังทั้งหมดเลยค่ะ
ว่าเป็นไม้สัก โอ้โหหลังนี้หลังใหญ่นะครับเยี่ยม
หลังใหญ่ค่ะพื้นที่ทั้งหลังอยู่ที่45 ตารางเมตรค่ะ
ครับผม
แล้วก็
ไปดูด้านในกันทีนี้
หลังนี้จะเป็นประตู คู่ค่ะสองบานแบบเปิดออกมากว้างเลย
โอ้โห อันนี้ห้องโถงเนาะ
ห้องโถงค่ะ
อันนี้เป็นห้องโถงนะครับ ส่วนฝ้า
อันนี้ ฝ้าก็
ด้านบน
ค่ะฝ้าหลุมสวยงามค่ะ
โอ้โหจัดได้สวยงามนะครับเป็นฝ้าหลุมด้วยนะครับผม
เป็นไม้สักทั้งหมดเลยค่ะ
ประมาณนี้นะครับ อ๋อ
ตัวเฉพาะห้องโถงนี้อยู่ที่30 ตารางเมตรค่ะ
อยู่ที่30ตารางเมตร
ค่ะเนี่ยค่ะห้องเนี้ยห้องใหญ่เลยค่ะห้องใหญ่นี้เลยค่ะ
ครับผม ห้องใหญ่ เนี่ยท่านไหนชอบนะครับผม
แล้วก็เราก็จะมีประตูด้านหลังนะคะเผื่อ ลูกค้าอยากต่อ ห้องน้ำห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะต่อเติมทำอะไรเรามีประตูให้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรา สามารถท่านไหนสนใจพร้อมส่งได้ใช่ไหมครับหลังนี้
คือพร้อมส่งเลยค่ะเหลือเก็บงานแค่นิดๆแบบอะไรตรงนี้เรายังไม่ได้ปิด
เก็บงานแค่ส่วนนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนิดๆนะครับเดี๋ยวเจ๊เขาจะ จัดให้นะครับผมหน้าตรงหน้าต่างก็ดี
พื้นสวยมากนะคะหลังเนี้ยพื้นสวยืมาก
เนาะพ้นสวยมากครับ
แล้ว เสากลางนี่เขาก็ทำโชว์มาแบบสวยเลยค่ะ
ครับ ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านไหน อยากจะมา ดูบ้านแบบจริงๆเลย
มาได้เลยค่ะ
โทรมาเนาะโทรมาตามเบอร์
ค่ะโทรมาตามเบอร์หรือว่ามาที่สายเอเชียขึ้นเหนือนะคะ
ครับ
คือเลย เลยแยกสะพานชัยนาทแล้วก็ตาคีนะคะลอดใต้สะพานมาเลยประมาณ200-300
ครับ
เมตรอยู่ซ้ายมือนะคะ
ครับ
จะเห็นบ้านน็อคดาวน์ตั้งเรียงๆเลยคือเนี่ยแหละค่ะร้านของเรา
ครับ ครับ หลังเล็กๆก็มี
มีหลายไซส์ค่ะหรือว่าถ้าไม่ถูกใจ
ชอบ
มีแบบมาเราสร้างได้ค่ะ
ครับผมโอ้โหเอาแบบมาให้แล้วก็ทางเราจัดการให้เลย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะก็มาตีราคา
เรามีช่างคุณภาพเราครับผม
มีค่ะมีค่ะรับประกันเรื่องงานเรื่องไม้ค่ะ
นี่นะครับผมประมาณนี้ ส่วนนี้เราก็สามารถที่จะทำให้ได้เนาะ
อ๋อเดี๋ยวทำค่ะอันนี้มันยังไม่ทำยังคืออันนี้เราถ้าเกิดใครเอาก็เราพร้อมส่งเลยก็เก็บงานนิดๆหน่อยๆเหลือปิดค่ะเหลือเล็กน้อย
ครับผม เก็บงานละเอียดให้ เดี๋ยวโอ้โห
สามารถติดแอร์ได้เลยค่ะหลังนี้เพราะว่าฝาไม้สักกุสองชั้นค่ะ
ครับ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 
สองชั้น
เจ๊ทำมานานยังครับเนี่ยประมาณกี่ปีแล้วครับตั้งแต่ทำ
โอ้ตั้งแต่ทำมาแต่20
บ้านน็อคดาวน์มา
กว่าปีแล้วค่ะ
แต่ก่อนอยู่ฝั่งนู้นไหม
เมื่อก่อนอยู่ที่ตาคีค่ะ
อ๋อ
แล้วคราวนี้ก็มาออกมาอยู่ที่นี่ประมาณ4 ปีกว่าแต่เมื่อก่อนอยู่ในตาคี
ครับ แต่ก่อนอยู่ตาคลีนะครับผมแล้วทีนี้ก็เลยย้ายมาติดถนนเอเชีย
อยู่ตาคีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะ
นะครับขาขึ้นเหนือ
ขาขึ้นเหนือเพราะว่ามันคนจะได้เห็นเยอะหน่อยใช่ค่ะ
ครับผม โดดเด่นนะครับโดดเด่นใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูได้นะครับผมตรงนี้เลยตรงที่เจ๊เขาบอกนะครับผมตำบลอุตภเปาใช่ไหมอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับผม
มันเป็นทางผ่าน ใช่ค่ะ ค่ะ ตำบลอู่ตะเภาอำเภอมโนรมค่ะใช่ค่ะ
เบอร์โทรเดี๋ยวก็หนุ่มเกษตรอยู่แปะไว้ใต้คลิปให้นะครับผม
ใช่ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันแล้วก็ทาง YouTube นะครับผมเอาประมาณนี้นะครับแล้วไปดูอีกส่วนต่างส่วนอื่นที่ ทาง
เนี่ยค่ะ
ร้านกำลังจะทำนะครับเนี่ยดูโครงสร้างเดี๋ยวจะพาไปดูว่าหลังไหนอีกนะครับประมาณนี้ท่านไหนชอบสไตล์ไหนหรือว่าชอบแบบไหนเอาแบบมาให้ทาง
อ๋อได้ค่ะเอาแบบมาให้ทางร้านแล้วก็มาคุยมาต่อรองราคากันได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
อ๋อ แล้ว พอแย้มๆราคาได้ไหมครับหลังนี้เท่าไหร่ครับ
หลังนี้ไม่แพงนะคะถ้าปลูกเองนี่เกือบล้านนะคะแต่ตอนนี้เราโปรโมชั่นลดอยู่ที่690,000เองค่ะ
690,000ราคานี้สามารถต่อรองได้
ก็ได้อีกนิดหน่อยค่ะ
นิดหนึ่งโอเค
ค่ะเพราะจริงๆอยู่ที่ระดับ7-8 แสนไปค่ะแต่ช่วงเนี้ย
ใช่ไหมครับ
ลดราคาอยู่ค่ะช่วงเนี้ย
โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ 690,000
<laughs> ค่ะตอนนี้อยู่ที่ 690,000
690,000นะครับโทรมาสอบถามเจ๊เขาได้นะครับผม
ค่ะ
บ้านสวยมากนะครับท่านไหน มี พื้นที่ดีๆบรรยากาศดีๆเอาไปตั้งเลยเนาะ
ใช่ค่ะไม่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปสร้างแล้วค่ะอันนี้ของเราไม่เหมือนบ้านน็อคดาวน์นะคะเหมือนบ้านที่อยู่จริง
เหมือนจริงเลย
อยู่แบบ หลายๆปีได้เลยค่ะสามารถอยู่ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับมั่นคงพูดง่ายๆมั่นคงแล้ว
โอ้โหมั่นคงค่ะเป็นเหมือนมาตรฐานเลยค่ะมาตรฐานเลย
มาตรฐานเลย โอ้โหสวยครับผมเนี่ยหรือว่าท่านไหนสนใจไปเจ๊ลงไปดูด้านล่างกันว่าคร่าวๆว่า
ค่ะได้ค่ะ
ชอบสไตล์ไหนนะครับผมเนี่ยเวลาเจ๊ลงนะครับผมประมาณนี้นะดูบันไดสวยนะครับผม คือพูดง่ายๆคือบันไดอะไรเนี่ยมั่นคงมาก
โอ้ไม่มีโยกค่ะ
คือ ไม่มีโยกเลย
ไม่มีโยกไม่
เยี่ยมมากเลย
บางที่นี่ยังจะแบบสั่นไหวสั่นไหว
ใช่ไหมครับใช่ใช่ครับ
พี่มาถ่าย ข้างล่างให้ดูหน่อยค่ะเนี่ยค่ะเนื้องาน
ได้ครับ
ดูงานข้างล่างของเราค่ะ เดินแล้วก็เก็บงานแบบสวยเนียบเลยค่ะ
ครับ ประมาณนี้นะ
เสคู่ค่ะ ไม่มีโยกแล้วความหนา พี่ดูได้เลยเนี่ยหนาหนาทุกอันเนี่ย แล้วลอดทียิบเลยทุกที่เลยค่ะ ไม่มีโยกถึงรับประกันค่ะ
บ้านอีสานเขาเรียกว่าลิ่มหรืออะไรนี่ ใช่ไหมไอเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเนี่ยไอตัวเนี้ย
ตัวไหนคะ
ตัวนี้อะไรตัวนี้
อ๋อ อันนี้มันที่ยึดไอ้นี้จะยึดแบบว่าไม่
ที่ยึด ให้มันแน่น
ใช่ค่ะให้มันแน่นค่ะให้มันแน่นค่ะ
ครับผม ทำได้ดีมากนะครับ
เนี่ยค่ะ ที่เดอที่ดูสวยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ลอดเราทีทีทีเลยไม่มีห่างรับประกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเสร็จ
นู่นค่ะ
ให้ดู
เสคู่ทุกอันเลยนี่พี่ดูนี่
เนี่ยด้านล่างนะครับเสคู่เนาะ
ค่ะเสคู่ หรือว่าคนแต่ก่อนคนก็จะเรียกลอด <laughs> ลอด
รอด
เสาของเราก็เสาก็หน้า8นะคะ
ท่านไหนสนใจ
เสาหน้า8แต่คราวนี้มัน
เสาหน้า 8
ลดเหลี่ยมมันก็เลยเหมือนแบบแต่ไม่เล็กค่ะพี่ดูนู่น
อันนี้ก็ประมาณ190เนาะ190เซน
ถ้าตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดไปถึงตรงนี้ก็2
2 เมตรพอดี
ค่ะเพราะมันอันนี้มันเนี่ย ถ้าไปอย่างเงี้ยก็2 เมตร
คือพูดง่ายๆก็คือถ้าท่านไหนเอาไปแล้วก็สามารถที่จะทำห้องด้านล่างได้เลย
โอ้ต่อเติมได้เลยค่ะ โอ้ทำห้องนอนได้เลยค่ะได้2เด้ง3เด้งเลย
นะ ครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วส่วนที่เหลือ